สวัสดีครับพบกับผมเกษตรหลังบ้านครับ วันนี้จะมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยไว้ใช้เองนะครับ ส่วนประกอบก็ประกอบไปด้วยนะครับถังหมัก1ถังนะครับ แล้วก็พองอพอดอ2นะครับ แล้วก็กากน้ำตาลขนาด1ลิตรนะครับ หน่อกล้วยนะครับ เป็นหน่อกล้วยสาวนะครับ ขนาดยาวความยาวประมาณ1เมตรนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นก็สับหน่อกล้วยนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ การสับเนี่ยครับสับให้ได้ทั้งดินทั้งรากเลยนะครับ ก็จะไม่เอาทิ้งเลยนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนมากแล้วเขาก็จะอยู่ในดินที่ติดกับรากนี่แหละครับ ก็จะมี เยอะเลยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ต่อ การปลูกผักมากเลยนะครับ จุลินทรีย์หน่อกล้วยเขาก็จะช่วยในเรื่อง ป้องกันโรคนะครับโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ก่อนอื่นนะครับนำน้ำใส่ถังหมักนะครับ ขนาด 20 ลิตรนะครับ แล้วก็กากน้ำตาลขนาด 1 ลิตรนะครับ กากน้ำตาลนะครับ ผมแนะนำนะครับ อย่าใส่ในขวดแบบนี้มานะครับ เพราะว่าเขามีความหนืดมากเลยนะครับ แล้วเวลาเอาออกก็จะเอาออกยากมาก เวลาออกเราก็กรอกน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ หลาย ๆ รอบนะครับเขย่า เทออกแล้วก็เขย่าแล้วก็เทออกอย่างนี้นะครับจนกว่าเขาจะหมดนะครับกากน้ำตาลเวลาไปซื้อนะครับก็ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเขามีความหนืดเยอะๆนี้จะเป็นการดีมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นไม่หนืดนะครับเขาผสมน้ำมานะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กวนน้ำให้เข้ากันนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เพราะว่า กากน้ำตาลเขาจะมีความหนืดมากนะครับ แล้วถ้าเราไม่ผสมแบบนี้นะครับเขาก็จะไม่เข้ากับน้ำนะครับ แล้วเขาก็จะนอนอยู่ที่ก้นถังนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำต้นกล้วยที่เราสับไว้นะครับ มาใส่ในถังหมักนะครับ ต้นกล้วยที่เราสับไว้นี่ก็เขาจะมีทั้งดินมีทั้งอะไรก็เอามาใส่ให้หมดเลยนะครับ เพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนมากแล้วเขาก็จะอยู่ในดินที่ติดมากับรากนะครับ ก็จะมีจุลินทรีย์เยอะเลยครับ หลากหลายสายพันธุ์ที่ติดมากับหน่อกล้วยนะครับ เมื่อใส่ถังเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นำจุลินทรีย์พอดอ2นะครับ ที่ ไปขอจาก หมอดินใกล้บ้านนะครับมานะครับ ผมใส่ไป1ซองนะครับ ก็ฉีกซองแล้วก็เทใส่ได้เลยนะครับ ในส่วนของพอดอ2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลาย ด้วยเช่นกันนะครับ เป็นสามารถขอได้ที่ตามหมอดินใกล้บ้านนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใส่ นมเปรี้ยววีทาเก้นนะครับเขาก็มีจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับครับว่าก็มาใส่ในถังนะครับ ในขนาดถังขนาดนี้ก็ใส่ขนาด1ขวดนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เก็บไปไว้ในที่ร่มนะครับ ในที่ที่แดดส่องไม่ถึงนะครับ อีก 15 วันมาดูกันครับว่าจะเป็นหรือไม่นะครับ